สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้าพี่น้องเบิ่งลมหนาวอุ้ยเย็นขนาด เช้านี้ก็พาสาวติ๊กมาหาอยู่หากินอีกแล้วครับ พี่น้องนี่ของบ่าวเคน พากันมาทอดแหที่เดิมพี่น้องแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเคนและครอบครัวหน่อยด้วยครับ พามาหาอยู่หากิน
พี่น้องก็ถามบ่หนาวบ่เคน
หนาว หนาว
<laughs> บ่ถึงกับ
มันเย็นเย็น
มันเย็นๆซื่อๆจ้ะอยู่ภาคใต้ค่ะ มีลมแบบนี้แต่ถ้าเปียกน้ำก็หนาวหั่นแหละ
หวาย
ตอนเช้าก็อุณหภูมิที่4ที่5ก็มา18องศาเนาะพอสายขึ้นตอนนี้
ที่เบิ่งนะ
จ้า
สายมาขึ้น20กว่า
20กว่าแล้วประมาณนี้จ้ะ เย็นๆบ่ถึงกับหนาวนะ โอเคพามาหว่านแหไปทำเมนู โอ้ยลมอีหลี เบิ่งจากน้ำพี่น้องเป็นคลื่นมาเลย
มีปลาอยู่จักมันรี่วัดมันหนาว
<laughs> ปลาน่ะมี มันซิลี่ให้เบาเคนอยู่ใสท่านแหละมันลี่มันนิ่งๆแห่งดีตัวมันบ่หนีบ่แม่นบ่
มันหนาว
เหพอเจ้านายนี่นี่หว่านแตกอยู่บ่น้อมารุ่นกันพี่น้อง <laughs> มันแหใหญ่
มันต้อง
เอ้า
ของแท้
ของแท้เนาะ
ของแท้
คนละพอเจ้านายกับเบาเคนมัน คนละหุ่นกันหนนะสาวติ๊กว่ายันเบาเคนหว่านบ่แตก
ของแท้แม่พึ่ง
<laughs> จักโศก จักโศกบ่รู้เลยที่แน่ๆค่ะคือเสริมตีนเหนักขนาด เอามาลุ้นกันพี่น้อง
นี่แหละ
นี่แหละเอาโลด
นี่แหละ
ปลามันอยู่นิ่งๆ ไอ้ย่า
ได้บาทเดียวนี่แหละ
<laughs> มันยังบ่เปียกน้ำไหมแน่
มันจะมาเปียกน้ำมันจะแห้งอยู่
กับกำลังแขนยังได้อยู่ไหมแน่ มาลุ้นกันพี่น้องแตกกลุ่มคักขนาดเลยบาทแรกก็ได้
ไป2-3 บาทแต่ก็บ่อยากแตกได้ปะ
เขาติดกระเสียงอยากเปลี่ยนอากาศ อากาศเย็น หุ้มผ้าสองผืนยังเอาบ่อยู่อยู่ เสียงอยากห้าวๆเดี๋ยวบ่รู้มือนี้ อากาศแบบนี้รักษาสุขภาพมันเด้อพี่น้อง
มีอย่างเงี้ย กินได้กับปลามันรีบแล้วมันหนาว
บอก ลี่อยู่บ่บอกเคน คือว่าดุแท้คำนี้สติ๊กเสื้อได้นี่ มันลี่อยู่นะ มันหลบมันพี่น้องมันหลบอยู่ห้องก็ไปอีหยังหาสติ๊กแนวไปเห็นนะ เหมือนหมากเบ็ดเลย ไปเหหาบอกเคนแม่นบ่หมากเบ็ด
ปลาขาว ขาวก็น้อย แรก
เด้ได้อยู่
แรกแรก
นี่แหละอยากได้ปลานี่แหละ
มาปลดตะก่อน
จักโต จะบอกนะว่า3 ตัว
โอ้หลายตัวอยู่ดิ
บ่ถือฝูงเพิ่นเนาะ
ยังมาถึง
เอารุ่นบาทต่อไปพี่น้องบาทแรก ปลาลี่อยู่
ปลาลี่อยู่ พี่น้อง ได้ปิ้งนึ่งแล้วครับ ได้หอยนำได้ปลานำได้ประมาณปิ้งใหญ่นึงนี่แหละเล็กปิ้งนึงแหละเนาะสติ๊กเนาะ
จ้าได้คาบนึ่งได้ปิ้งนึ่งอะไรจ้ะ
ครับ นึ่งยามเช้า
พออยากพอกินเลย
เดี๋ยวสิ พาเมื่อเฮ็ดกินก่อนพี่น้องอยากกินปลาสดๆปิ้งฮ้อนๆพี่น้อง อากาศหนาวๆเนาะ
กับตำมะหุงเนาะ
ครับผม
ไปเดี๋ยวเมื่อให้บอกเคนตำมะหุงสู่กินจ้ะพี่น้อง
ไปครับกลับบ้านกัน
พี่น้องมาถึงบ้านแล้วจ้าปลาของเราอันนี้บอกเคนปิ้งเรียบร้อยสีสุกเลยนี่
ใส่ปิ้งน่ากินแบบพี่น้อง
น่ากินแล้วดิ เฮ้ยแซ่บแซ่บ
ปิ้งละ20 บาท
เอาพี่น้องวะนี่
ปิ้งละ20 บาท ปิ้งนี้ก็20 บาท
อ่ะระหว่างสีสุกใกล้สีสุกแล้วบอกเคนมาตำมะหุงเลยแล้วก็นี่สมปลาตองมือค่ะ
เนาะ ซุปเปอร์ตอง
เอาไปย่างน้ำบอกเคนไว้ข้างๆค่ะ แกะตัว โอ้ย แต่แม่นไทยกระเทินอีหลีพี่น้องให้เอาไปย่าง <laughs> แกะมันออกจากหนังย่างแน่ เฮ้ย
บอกให้เอามาย่างเนาะ
<laughs> ซื่อเกินพูดโอ้ยเจ็บคออยู่นี่ อันเด้ ไปย่างอะ โอ้ย มาตำหุ่งสุกินนะนี่
ไปตำมะฮุ่งพี่น้องไป
นี่สาวติ๊กเตรียมเครื่องไว้ให้เบิดแล้วนี่ มาพี่น้อง
ตำมะฮุ่งใส่เมื่อทอดถาดเพื่อจะไง
พริกจำนี้พอมันสิเผ็ดโพดฮะ
เช้าเนาะ
เช้า
เช้า
เอาตำ เพิ่นตำเองเพิ่นจังแซ่บเพิ่นว่าพี่น้องสติ๊กตำบ่แซ่บเพิ่นว่า เห็นไหม
พริกกระเทียมลงไปก่อนเลยพี่น้อง
โอ้โหโอ้โห ห้องดงเลย แต่มาหุงไปน้ำพี่น้องบอกมันจังบกกระเด็น
ลบเอาตาไผ่ตามันนะจ้า
โอเค
แหลกหลายมันขี้เป็ด
มันสิเผ็ด โอเคกับสติ๊กกินเผ็ดบ่เก่ง
ปรุงเลยนะ
จ้า ปลาเด็ก ผงนัว ตาลปี๊บ ฮ่าสาวติ๊กลืมอย่างนึงบ่เคน
ลืมหยัง
ลืมกระจองกระบ่วงให้บ่เคน
จ้ะ ไปเอาเลย
เอาเลย อ่ะระวังนี่ไปเอาจองกับพี่น้อง มาแล้ว
หน่อย เคนบักเปรี้ยวหวาน <laughs> ว่าหยัง
หัวซ่อนบ่เคนฮักดังแก๊กหนึ่งฮะ
หมกสมทรงเพิ่นแท้ๆเนาะเฮ็ดหยังก็ได้
สมทรงพอกระเทินสมซื่อ กระเทศ
ขึ้นแล้ว บาดมือเจ้าของนอกผมหลาย
เป็นเล็บมือกะดำดำ
มันบ่ขาว
มันบ่ขาว ล่างมังนาวในโตเลย
ตัว
<laughs>
ใส่มัดเลยปลาหมึกนาย
สองกีบพอ
อ้าย
คลุกให้น้ำตาลปี๊บละลาย หอม
หอมน่ากินพี่น้อง
หุงลงเลย
เมนูยามเช้า
จวดจาดฟาด
จวดจ้าด ฟาดเรียบ กินปลากับตำมะฮุ่งสุดเท่านั้นแหละ เนาะ
เรียบร้อยมาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันบัดนี้พี่น้อง ตาแซ่บขนาด
มาครับพี่น้องนี่เมนู ปิ้งปลา หอมขนาดเลยคนละปิ้ง
ปิ้ง
แกะหนวดออกให้สาวติ๊กก่อน
<laughs> มา
ปิ้งตัวน้อยนะปิ้งตัวใหญ่ เมนูง่ายๆไปหามาแป๊บเดียวพี่น้อง ดูกับข้าวของบ่าวเคน
อืม
โอ้ดูสบ้างฝีมือใคร ฝีมือบ่าวเคนหมดเลยเด้อเมนูวันนี้
ก็พอดีคำเลย
นี่
เนี่ยไว้แบบนี้แหละ
เห็นแบบนี้ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียคุ้มอยู่เบ้อนี่
ตัวปลาโดเออ
<laughs>
ตัวปลาตอง
ส้มปลาตอง
ย่างเรียบร้อย สมคักขนาด เอ็ดแบ่งกันกินคนละสองคนละคู่เนาะคนละสองห่อ
มันคู่ ปลาตองเมื่อนั้น เอามาทำได้3คู่เนาะ
ค่ะ ผักบุ้งที่เราหาเมื่อวาน อยากเมื่อไหร่ก็ไปเอา
มันขนาดเลย แซ่บเก่าเนาะ
หิวข้าว สายแล้ว
ชิมปิ้งสาวติ๊กก็แซ่บนะ
แซ่บ
ตัวน้อยนะ
ตัวน้อย ตัวน้อยยังแซ่บ พอดี เป็นคำ
มีคำเลย เข้ากันดีๆเลยเนาะปิ้งปลากับตำมะฮุ่งตำมะถั่วเนี่ย
หมดเมือง
เมืองใช้คำนี้ได้เลยพี่น้อง
แซ่บดีจ้ะ กินให้ทันเมียเด้อ
โอ้ยมีปีกเลย
<laughs>
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่นเพิ่นจะอ้างเนาะ
ดิน้ำตำมะหุ่งใส่เมียบ่ล่ะ
ส้มประตู อีกแล้ว
นี่ <laughs> ปะต้อง
ต้มผักห่าเนาะ
จ้า
ต้มพอดีเลย
ปะตองหรือปลาฉลาดพี่น้องบอกค่ะ
จักมื้อนี่เราจะมื้อที่สาม
สามคืน
3 คืนพอดี โอ้ยแซ่บ เดี๋ยวค่อยไปหามาเฮ็ดอีกเนาะมื้อใดว่าง หามาเฮ็ดอีก
โอ้แซ่บตำมะหุ่งกะ ไปตำเนาะ
ทำแล้วแซ่บเนาะ
ผักบุ้งมันแซ่บ มันอ่อนมันขาว มันบ่หืนเนาะ
ถ้าเป็นยอดแดงเนาะมันจะออกหึนๆเผ็ดๆสักหน่อย
พี่น้องอ่อนซอนนำผักบุ้ง
หลายดีครับ
หลายยอดอ่อน ยอดของบนใหญ่หรอกแต่อ่อน มันมีคนเด็ดเนาะ
มีคนเด็ด
พี่น้องบอกผ้าไปถาง
<laughs> ก็จะงามเนาะ
มันจะแตกขึ้นใหม่
จนบ่เห็นรถดิน ผักบุ้งขึ้น
มือใหม่เอามาพัดเนาะ ผักน้องไปเก็บมาพัด ควันดำอีกมันไฟแดงเนี่ย
มาพัดผักแกงส้ม
ปนี้ผักบุ้งไฟแดงเพชรบ่เป็นพี่น้องดังไฟให้น้ำมันเดือดๆพึกลงเหมือนมือหาควันกุ๊บ พี่น้อง เอ็ดเป็นแนะนำบ่าวเคนในเด้อเอ็ดแนวไหนบุ้งไฟแดง
บุ้งไฟแดง
ตั้งไฟเดือดๆให้นั่นแหละ
นั่นแหละ โอเคหรือว่ามันบ่เดือดแห้ง มันต้องเดือดกว่านี้จักหน่อย
หรือว่าต้องเป็นแก๊ส
ไม่แน่ใจ
เตาฟืนมันควัน มันน่าเกี่ยวเนาะ
อาจจะมีส่วน เพราะเตาแก๊สไฟมันเสมอ
แซ่บอีหลี
ครัวธรรมชาติของเราเนาะ
อยากกินอย่างเฮาไปหา
ได้สักปิ้งนึ่งปลานี่ก็แล้วคาบแล้ว
เบิดแล้ว
หมดแล้ว โอเค มีปิ้งนึ่งปลาตอง
ยังย่างอยู่
ยังย่างอยู่
มันตัวใหญ่นะมันต้องใช้เวลาจังหน่อย
ข้าวติดไม้ติดมือฮะ
หนึ่งใหม่ๆนะเขากับนั่นอยู่เลย
ติ๊กขึ้นไปติดอ่ะ ติ๊กมืออาชีพอ่ะ
มืออาชีพลูกข้าวเหนียวปั้นเป็นแหละ
<laughs>
สาวติ๊กลูกข้าวเหนียวเนาะ โอเคเลยหากำมาฮัดปั้น
เงินเดี๋ยวติดยามหัน
มันปั้นมาจะ20 ปีเลยได้แต่ว่า ปั้นข้าวเหนียวมาตั้งแต่พ.ศ. 47ไปแล้ว จนเราอีสานจ้อยๆเลย แซ่บดีนะ
แซ่บ ผ่านไปแล้วหนึ่งคาบเนาะ
จ้า
<laughs> คราวนี้พี่น้อง พาไปหา ทำให้กิน ง่ายๆสไตล์แบบที่สติ๊กเนาะ
แซ่บพร้อม
ชอบแพ้ <laughs> แซ่บพร้อม
แซ่บพร้อม
<laughs> ลายเลยอันนี้
กับหน้ากับหลังเว้ากัน บ่แย่งเว้าดอก
<laughs> เอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ แซ่บต่อ
แซ่บ อืม